ไม่คุ้มได้ไงอ่ะเจ็ดเก้าเก้าปลาหมึกดูดิใหญ่มาก อันเนี้ยต้องโดนนะ คับมากแน่นมากจุใจสุดๆเขาดูใส่ใจกับวัตถุดิบมากอ่ะร้านเนี้ย โอ้ยบาดปาก
เช้านี้จะไปไหนเนี่ย เก้าโมงครึ่งแล้ว
เออตอนนี้เราอยู่หัวหินอีกแล้วทุกคนเห็นคนบอกว่าแบบชอบให้มาฮะ
อ่า
เออ
สอนวิธีเซ็ตผมหน่อยครับ
ได้ครับ
สไตล์บอนเน่
อย่างแรกเลยนะฮะเราก็ต้องมีไอตัวหนีบหนีบอะฮะมันจะเซ็ตง่ายแต่ทำให้ผมเสียนะฮะ
อืม
แต่พอหนีบแล้วปุ๊บยกโคนยกโคนปุ๊บปัดปัดนี่นี่มารีวิวอาหารหรือว่าอะไรนะฮะงงนะฮะไปครับพร้อมออก สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อครับทุกคนตอนนี้นะครับบอลอยู่ที่หัวหินคือจากความเดิมตอนที่แล้วอ่ะบอลมาหัวหินกับเพื่อนคือเวลาเรามาหัวหินเราก็ต้องอยากกินอาหารซีฟู้ดเป็นธรรมดาถูกไหมซึ่งแบบ search ทั้ง YouTube ทั้ง Google ทั้ง Google Map ทำทุกอย่างแล้วหาร้านที่ถูกใจไม่ได้เออแล้วบอลก็เลยแบบ search มั่วๆตามเท่า ตามแบบใกล้ๆโรงแรมที่พักบอลเจอร้านร้านหนึ่งเว้ยทุกคนชื่อป้าสาวซีฟู้ดมันมีแบบซีฟู้ดจัดเซตอะครั้งที่แล้วบอลกินเซตเจ็ดร้อยเก้าสิบเว้ยจำได้แม่นเลยได้กุ้งสี่ตัวปูสองตัวปลาหมึกอีกหนึ่งแล้วก็หอยหวานอีกหนึ่งข้าวผัดปูอีกหนึ่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบ
มาเป็นขันโตกอย่างนี้เหรอ
เออคือคุ้มมากก็เลยรู้สึกว่า <laughs> มันฟินมากเลยแบบคุยกับเขาว่าขอมาถ่ายรีวิวได้ไหมแล้วเนี่ยจนถึงวันเนี้ย จะได้ไปถ่ายรีวิวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าร้านเขามีแบบ setmenu ไหนบ้างเนอะ ไป ที่จริงปักหมุดมาง่ายมาก search ป้าสาวซีฟู้ด ส่วนมากเขาขายเกือบทุกวันนะมันเคยโทรถาม
หิวอ่ะ
หิวข้าว
มื้อเช้าก็อย่างเงี้ยนะมันสำคัญ
นี่เรารวมเลยเป็นเหมือน brunch
เช้าเที่ยงเย็น
brunch brunch ย่อมาจาก breakfast กับ lunch เอ่อถ้าดินเนอร์น่าจะเป็น
อู้พอมึงพูดกันอ่ะกูดูโง่เลย
โง่เลย
โง่เลยเหรอรู้เมื่อกี้
ลงเหอะไป ป้าสาวสวัสดีครับจำได้ปะฮะ
รออีกแก
ครั้งที่แล้วบอกไว้ว่าจะมาถ่ายนะตามสัญญามาจริง
ครับผม
ใช่นี่อะไรครับป้าสาวบอกกุ้งเหรอฮะ
อันนี้กุ้งแม่น้ำเป็น
กุ้งแม่น้ำ
ค่ะ
ป้าสาวพูดเบาหน่อยฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวบอล repeat ให้
พูดเบาใส่แมสเลยนะพูดเบา
ใช่ ครั้งที่แล้วมากินหูประทับใจมากฮะบอลไม่เคยเจอแบบร้านไหนที่แบบจัดเป็นเซตอะ
อ๋อค่ะ
คือตกใจมากแล้วก็ไปคุยกับเนี่ยคุยกับทีมฮะว่าแบบเฮ้ย ร้านนี้เขามีเซตด้วยแล้วครั้งที่แล้วหูกินไปแบบ ราคาคือโอเคมากๆเจ็ดเก้าเก้าคือจบอิ่ม คือดีมากมันมีกี่เซตครับป้าสาวที่นี่
เอามีห้าเซตค่ะ
ห้าเซต
ค่ะค่ะ
มีราคาไหนบ้างฮะ
สี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าหกเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้า
แล้วถ้าสมมติเราอยากจัดเซตให้ไม่ได้ใช่ไหมแบบอยากให้จัดให้แพ็ค
ได้ได้ก็คือว่าเอาของมาชั่งไงคะ
อ๋อเอาของมาชั่งได้ด้วยอ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
มาชั่งเองมาชั่งเองอยากกินหมึกสองตัวอย่างเงี้ยเออ
คือเลือกได้
นี่ทุกคนดูดิแต่ละอย่างคือแบบสดมากนะปลาหมึกดูดิใหญ่มากดูเห็นไหม กำลังตาลุกตาวาวตอนนี้ต้องรีบสั่งละ
ทำไม
เพราะหิวมาก
หิวอ่ะ
อืมเนี่ยมันจะให้ดูมันมีห้าเซตแต่ว่าสี่ราคาเซตเริ่มต้นนะฮะนี่สี่ร้อยห้าสิบบาทก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็นี้เป็นห้าเก้าเก้ามีตามนี้อันนี้ครั้งที่แล้วที่บอลกินเจ็ดเก้าเก้ามีตามนี้นี่ครั้งที่แล้วบอลกินเซตเจ็ดร้อยเก้าสิบเว้ยจำได้แม่นเลยจำได้แม่นเลย แถมข้าวผัดปูด้วยเห็นปะปังมากร้านนี้หกเก้าเก้า ร้านนี้เป็นเจ็ดเก้าเก้าราคาเดียวกันแต่ว่าซีฟู้ดข้างในต่างกันเอาเซตเจ็ดเก้าเก้าที่หนึ่งครับ
สามนะคะสาม
ครับแล้วก็เอาหมึกแดดหนึ่งฮะ
ค่ะหมึกแดง
แล้วก็เอาแกงส้มไข่ปลาริวกิว หนึ่งหาตลอดผัดฉ่าครับ เอาอะไรอีกปะ เอาอีกสักหนึ่งปะ ยำทะเลครับแค่นี้เลยครับ
โอเคค่ะ
พิเศษไข่ปูนะครับทุกคน น่ากินมากดูสีดีแบบสีตัดดีมากสีม่วงสีส้มสีส้มอ่อน
ทำอะไรครับวันนี้
อะไรนะ
ทำอะไรครับ
ถ่ายรูปครับ
ถ่ายโชว์ใครครับ
Photo it first ครับส่งให้ Family ไฮกรุ๊ป Family ฮะ
อ๋อ
พร้อมมากเลยครับตอนนี้เมื่อกี้ไปแบบเดินไปช่วยป้าสาวหยิบนู่นนี่นั่นป้าสาวบอกว่าหิวอ่ะลูก ครับหิวครับหิวมากเลยครับดูแต่ละอย่างไม่ให้หิวได้ไงอันนี้คือเซ็ตที่บอลบอกทุกคนเจ็ดเก้าเก้าก็จะได้มาเท่านี้เลยเขาแถมข้าวผัดปูให้อีกด้วยเจ็ดเก้าเก้าเนี่ย หอมหอมดมดูดิทุกคน อืมหอมปะ
อืมเข้าเลนแล้ว
หอม ปูที่นี่คือดูดิเขาแบบแกะมาให้แบบ
<laughs> อุ้ย
ฟินมากจริงๆ
แกะเสร็จเลยเหรอ
แกะเสร็จแล้วแล้วแบบแต่ละข้อก็คือฟินหมดเลยดู หวานมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือเด็ดป้าเขาทำเองใช้มะนาวสด อือหือ อร่อยมากอ่ะพี่บอล ชึบนี่ วางไว้ ปูม้านะครับสดๆเลยนี่ น่ากินมาก เนื้อแบบแน่นๆเลย
อืม
อืม
ต้องมี
เนื้อแน่นมากเนื้อหวานมากทุกคน
ต้องมี
เด้งๆเลยอ่ะ
ต้องมีตายกันบ้างอะวันนี้
คำเตือนอะไรห้ามดูคลิปตอนสี่ทุ่มเป็นต้นไป
หลังสี่ทุ่มห้ามดูคลิปนี้
อืมมันต้องกินกับข้าวผัดปูหรือเปล่าทุกคนเนี่ย หอมเหลือเกิน
มองกล้อง
อืมมีความสุขที่สุดแล้วข้าวผัดปู เขาใช้ข้าวหอมมะลิอะทุกคนก็คือมันแบบร่วน ถูกใจมากนี่ ราดลงมาอย่างนี้เลยนะ อืม นี่ หอมกระทะมากผัดมาดีมาก เนื้อคือ
ดูปูโชว์ดูดูปูโชว์หน่อย
สุดจัด เป็นร้านที่บอลค้นพบนะ รู้สึกดีใจ
มีการมีการเคลมตลอดเลยเราอะ
ก่อนที่จะตักกุ้งนะเราต้องตักข้าวเผื่อก่อนเพราะเดี๋ยวมันกุ้งมันจะไหล
อ๋อคิด
เอ อ
ไม่เรารู้เยอะอะ
เอาก็กินมาแล้วอ่ะ เนี่ยตักมาอย่างนี้พูนๆนะรอรอรอรับน้องนี่ตัวนี้เลย มีไหมนะมีไหมนะมี นี่นี่ไง อือดูเห็นเปล่า ตัวเด็ดเลยตรงเนี้ยอือหือ อือหือ โอ้ยบาดปาก
กินแบบหมาร้องไห้อะ
ตรงนี้ คือเด็ดเลยร้านนี้จริง อืม
แน่นมา
คับปากอ่ะเคี้ยวแล้วมันดึบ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 แบบ texture ดีมาก นี่ตรงนี้นะฮะสิ่งที่อร่อยมันกุ้ง เข้มข้นมาก
เสียง
มาชิมปลาหมึกกันบ้างปลาหมึกไข่ของเรานะฮะ อืมเน้นๆตัวใหญ่มากดิดูไข่ล้นขนาดเนี้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือข้นมาก ไปครับ อืมปากต้องกว้างขนาดไหนถึงกินคำนี้ได้
<laughs> โหสบายทั้งตัวก็ยังไหว
พอเคี้ยวปั๊บ จะบอกว่าเนื้อเด้งสู้ฟัน สุดๆสดมากแล้วก็ไข่ คับมากแน่นมาก จุใจสุดๆฮะ หนวดรอกินตรงนู้นดีกว่าตรงนี้เหลืออีกตั้งสองสองสามอันนี่หอยหวานนี่นี่ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วน้อง ง่าย
ไม่เพิ่งเคยเห็นว่าเขาใส่เนย
เออทาเนยฮะ
ไม่เคยเจอ
อืม ทาเนยตรงปลายมันจะหอมๆหน่อย ไปครับอันเนี้ยต้องโดนนะคือดีมากใส่ซีฟู้ดเข้าไปจุกๆแบบนี้เลย อืม
อืม
ไม่คุ้มได้ไงอ่ะเจ็ดเก้าเก้า
ไปเลยเออ
ผัดเนยกระเทียมก็คือดีมากอันเนี้ยหอยเชลล์ก็คือเด้งๆเลย
เออเราเน้นข้าวอ่ะวันเนี้ย
เดี๋ยวพี่จะรู้ว่าทำไมเราเน้นข้าว
เราขายตั้งแต่ อยู่กรุงเทพอะนะ
ผัดปูอร่อยมากมากินหอยตลับผัดชาดีกว่าทุกคนนี่น่ากินมาก ผัดมาแบบน่ากินอยู่นะเนอะพี่บอลเนอะ
บอกเลยว่ากลิ่นตอนผัดนั้น
สุดปะ
โคตรใช่ มันคือผัดฉ่าจริง
อืม อืมรสชาติดี บอลอะชอบกินหอยตลับอยู่แล้วเพราะมันแบบมีความหนึบหนึบเหนียวเหนียว
ๆมันได้กรึบกรึบ
อืมใช่ ร้อนจังเลยอะ
เออใช่
เอาไปไกลๆหน่อยไหม
ตอนแรกบอกให้กินอันนี้ก่อน
ชิมเลยแล้วกันตักใส่ถ้วยแล้วกันนะปลาชิ้นใหญ่อยู่นะดูดิ เขาดูใส่ใจกับวัตถุดิบมากอะร้านเนี้ย
มันกัดแล้วมันต้องแตกโปนะ
แตกโป๊ะเลยฮะ
ปลาเลกิวอ่ะปลาเลกิว
ไปแล้วนะ ปลาเรียวเซียว
อ๋อเหรอ
เรียวกิวตัวเดียวกันเหรอ เป็นรสชาติกลางๆไม่ได้แซ่บขนาดนั้นส่วนตัวบอลชอบกินแซ่บๆแต่ว่าเครื่องเคียงผักเอย ไข่ปลาหนึบ ดี อันนี้นะฮะเป็นยำทะเล ที่บอลสั่งมาพิเศษไข่ปูอืมไข่ปูพิเศษมาอืม แจ่มๆเลย บอลว่ามันต้องรวมในคำเดียวเลยแล้วกันคำนี้แบบทุกอย่างที่เราสั่งมาเนาะ
ใช่ใช่มันเป็นแบบมันเรียกว่ายำเหรอ
อืม ใช่เนี่ยดูดิ อืม
เอาไข่หมูไปหมดแล้วมั้งไอ้ไข่ปูอ่ะ
ไม่หมดเหลือเยอะ อืม พี่หนึ่งกลืนน้ำลายทำไม
ไม่ได้เกิน
เอาจริงบอนเน่ตั้งแต่เช้ามายังไม่กินอะไรเลยเนี่ย
บอลว่าไม่ได้แซ่บขนาดที่แบบเผ็ดจนเกินไปมันจะติดหวานนิดๆให้พี่ทิงชิมมันไม่ได้เผ็ดมากเกินไปสำหรับคนที่แบบชอบรสจัดแต่ไม่สุดอ่ะกำลังโอเคมา เมนูสุดท้ายครับหมึกแดดเดียวดีกว่าไปกินตรงหนวดเลยอ่ะนี่
ป่ะ
หมึกแดดจะมีแบบความหอมความไม่ไหม้ในตัว
อืม
หอมพิเศษของมันอ่ะส่วนตัวบอลอ่ะชอบกินพวกหมึกแดดมากกว่าหมึกย่างพวกนี้ หลายที่ถ้าสมมติในกรุงเทพอ่ะส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีขายแบบนี้มันจะเป็นแบบ หั่นออกมาในรูปเดี๋ยวอินเสิร์ตขึ้นตรงนี้ให้
อ๋อเป็นเส้นเส้น
ว่าเป็นเหมือนหมึกแดดหรือเส้นๆสีเหลืองๆ
แต่ว่าอันนี้เขาจะมีความฉ่ำๆข้างใน
เอาจริงๆไม่เชื่อใช่ใช่มองหากล้องอยู่
ไม่เชื่อเลยเหรอ งงแงเหรอ
จิ้มไหน
อืมอร่อยกว่าอืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดึงอะไรออกอ่ะอืมช่วยช่วย อืม
ดี
ตอบคำเลยว่าดี ขอตัวไปกินแล้วก็ไปช่วยป้าสาวเสิร์ฟกันนะฮะลูกค้าเริ่มเยอะแล้วครับตอนนี้ ข้าวผัดปูอ่ะต้องสั่งนะ
เออเน้นมากเลยเว้ยข้าวผัดปูอ่ะ
อ่ะให้ชิมคำหนึ่งขอช้อนอันหนึ่งฮะ
ถ้าช้อนมันคงไม่ work ขอทัพพีเลยใช่ไหม
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่บอล
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องป้อนไม่ต้องป้อนไม่เอากินเองกินเอง
ป้อนให้ ป้อนให้ทำไมอ่ะ มิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっと。
ตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวเรามาดูทุกคนกินกันครับ ไปครับ ตอนแรกเก็บเสื้อตอนนี้เอาเสื้อออก
ปลดกระดุมมาด้วย
ยังไม่ปลดยังไม่ปลดปลดก็ได้อิ่มมากไงพี่บอล
ดี
ทีเด็ดทีเด็ดคืออะไร
ที่เด็ดคือข้าวผัด
ข้าวผัดปูฮะ
ข้าวผัดปูแล้วก็
ไอจัดเซตอะตัวจัดเซตอะ
หอยเชลล์
เออ หอยเชลล์ก็เด็ดฮะเออสำหรับใครที่แบบสนใจที่จะมากินแบบบอลเนอะเป็นแบบเมนูจัดเซตหรือว่าอาหารต่างๆเมนูต่างๆให้เลือกเนี่ยเต็มไปหมดเลยซึ่งบอลว่าตัวจัดเซตคุ้มที่สุดเจ็ดเก้าเก้ามากันสองคนคืออิ่มเลยเออหรือแบบกินกันสามคนก็ได้สำหรับคนที่กินไม่เยอะเออใครที่แบบอยากมานะฮะก็ปักหมุดมาได้เลยชื่อป้าสาวซีฟู้ดสำหรับแบบใครที่แบบอยากมาจริงๆอ่ะแบบในเทศกาลหรืออะไรเงี้ยแนะนำให้โทรมาจองก็วันว่าอาหารทะเลเขาค่อนข้างแบบสดอร่อยแล้วก็
เด็ด อืม
อร่อยทุกอย่างเลยไม่ค่อยมีที่ติถ้าที่ติก็คือแบบมันไม่ค่อยชอบจิ้งจกที่ร้านสักเท่าไหร่นะฮะ
ไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
โอเคที่จอดรถก็ถ้ามาตอนเย็นๆก็จอดฝั่งตรงข้ามได้หรือถ้าฝั่งป้าสาวซีฟู้ดจอดได้ก็คือจอดได้เลยโอเคครับ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายเดี๋ยวมีร้านเด็ดๆร้านไหนที่แบบแนะนำเพิ่มเดี๋ยววันจะมาแนะนำนะครับทุกคน ไปก่อนละบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ